ก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกร่างสองกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เป็นตัวละครตัวใหม่เนาะแล้วก็ติด meta ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไปทำการชำระแค้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยแพ้กันมาในคลิปที่แล้วนะซึ่งผมเนี่ยก็พลังขึ้นมาแล้วนะครับก็ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นนะครับพลังอยู่ที่เจ็ดล้านเก้าแสนนะครับเป็นสี่ดาวสามดาวม่วงนะและก็อุปกรณ์เฉพาะเนี่ยยังไม่ได้อัพนะครับแต่ว่ามันเข้ามาแล้วแหละเดี๋ยวค่อยดูในคลิปหน้าแล้วกันและก็ตอนนี้นะครับเราก็มีการปลดล็อก object ใหม่มาอีกสามอย่างนะครับอันแรกเลยนะก็จะเป็นการบวก damage เพิ่มขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบวกยกทีมนะครับก็ถือว่าเป็น object ที่ดีตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัพดาวขึ้นมานะถ้าสามดาวนะครับจะเป็นการบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ปลดอันนี้มาครับเวลาที่เราเนี่ยมีการต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัพครบสามดาวเนี่ยจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถือว่าเป็น object ที่ดีเหมือนกันนะกับ object นี้นะครับ ท่านผู้ชมคอยดูนะเวลาแสดงผลมันจะขึ้นมานะครับแล้วก็ object นี้นะครับเป็น object บวกโล่นะครับบวกโล่มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัพครบสามดาวเนี่ยจะเป็นการบวกมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการป้องกันให้ทีมของเราเนี่ยตายช้าลงนั่นเองนะฮะประมาณนี้ผู้ชมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับกับ object พวกนี้นะก็ไม่กี่วันก็เก็บมาได้แล้วก็ถือว่าโอเคยังเก็บได้อยู่นะฮะ ก็ทีมนี้เนาะที่เราเจอกันไปนะครับพลังหกสิบสามล้านนะตัวละครอย่างเจ้าเกเรลชุบนะครับกระบองเหล็กด้วงคิงอะตอมิกและก็เจ้ากาโร่นะครับเป็นห้าดาวห้าดาวม่วงยกทีมนะตัวละครที่ผมเนี่ยเบื่อมากก็เป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับซึ่งเวลามันตายลงเนี่ยมันลุกขึ้นมามันปั่นแรงมากนะต้องวัดดวงกันอีกแล้วนะครับว่าเจ้าราชาทิของเราเนี่ยจะออกไหมนะกับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการติดข้างๆเนี่ย ต้องรอดูครับเปิดมาก็เป็นคิงฝั่งตรงข้ามเปิดมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับทำการลบโล่และโจมตีใส่อะตอมิกไปคุณผู้ชมโจมตีใส่เจ้าเกเรกชุบไปด้วยนะครับ damage ถือว่าแรงมากจากนั้นอะตอมิกปาดมาก่อนนะครับที่หกล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ปาดย้ำมาอีกหนึ่งครั้งคุณผู้ชมที่สองล้านหนึ่งนะฮะกาโลตามมาเกาครับ เกาแรงด้วยนะสองล้านห้านะครับ จิ้มคืนไปบ้าง ต้องให้ทางด้านของราชาทะเลลึกฝั่งเราเนี่ยปิดฝั่งเขาให้ได้นะครับถ้าปิดไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการพ่ายแพ้เหมือนเดิมนะเนี่ย กาโลปล่อยมาก่อนครับเกือบเจ็ดล้านผู้ชม เกียร์โลน่าจะโดนเป็นเป้าหลักเลยมั้งเนี่ย ลูกไฟก็ไม่พอเล่นด้วยนะครับให้โซนิกตีปกติแล้วกันนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเป็นการ ulti จากโซนิกนะครับแล้วราชาทะเลลึกของเราเนี่ยไม่ได้ ulti นะครับรอบนี้เนี่ยจะลองให้ราชาทะเลลึกเนี่ยได้ ulti ดูบ้าง ไปอะตอมิกปาดไปก่อนนะครับสิบล้าน damage นะครับเข้าไม่ได้ท้อด้วยนะแล้วก็ตามต่อทันทีนะครับสิบล้าน damage เหมือนกันที่แถวกลางนะครับ ไปลูกขอเถอะติดไปเถอะ โอ้โหแม็กไม่ติด โดนด้วงตัวเดียวคุณผู้ชม มันไม่ติดฮะและยังไม่บล็อกด้วยเนี่ย โอ้โหไม่ติดเฉยนะครับกาโล่กับกระบองเหล็กเนี่ยจริงๆควรจะโดนด้วยนะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม ต้องอัพอุปกรณ์สามนะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกง่ายมากแต่ว่าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกนะครับเอ้ย passive พิเศษเด้งว่ะ นะครับเกียร์โร ulti เลยอะ โอเคสวยมาก ราชาทะเลลึกนะครับต่อยไปนะครับแต่ว่ากาโล่ไม่โดนว่ะมันติดไม่ท็อปพิเศษอยู่ไงท่านผู้ชม ไหลไปหาคิงเฉยเลย ยังไม่มีตัวไหนโดนบล็อกเลยเนี่ย <laughs> มีแต่คิงกับเกเรกชุบโดนบล็อกนะครับไปบล็อกตัวที่ไม่ไล่ล่าเฉยเลย โอ้โหหนักแล้ว กระบองเหล็กได้ปั่นด้วยไงอะตอมิกปัดแถวบนเข้าไปหนึ่งครั้งครับ โดนปิดเกตอยู่แล้วกาโล่ตามไปเกาที่สองล้านสาม โอ้โหแล้วตัวฝั่งเขาเนี่ยมีทางด้านของเอ่อ buff เพิ่ม damage ด้วยนะ โอ้โหหนักๆเลยครับ ไม่ไหลโดนอะตอมิกกระบองเหล็กด้วงกาโล่นี่ไม่โดนเลยนะไอ้พวกตัวละครไล่ล่าไม่โดนสักตัวเลยผู้ชม โอ้โหปัญหาเกิดเลยครับแค่ดวงไม่ดีรอบเดียวนะครับจบเลยไหมเนี่ยลองดูกันผู้ชมเผื่อไหวนะครับ อ่ะรวมมันคาบุโตะไปก่อนนะครับ นี่เห็นไหมผู้ชมเวลาด้วงมันต่อสู้เสร็จเมื่อกี้มันก็จะมีการฮิวขึ้นมาผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปของ object มาคิง ulti มาครับ แต่ว่าด้วงฝั่งเขาโดนปิดเรื่อง ulti อยู่นะ ก็จะได้อยู่มั้ง นะครับรอดูอีกทีหนึ่ง อ่ะโจมตีมาเรื่อยครับ ไปเกียร์โรครับเชิงเทียนระเบิด ulti เข้าไปปิดตัวให้สวยหน่อยลูกเออโดนกระบองเหล็กกับกาโล่ว่ะ โอ้โหอะตอมิกปาดมาอีกแล้ว แล้วปาดแถวกลางอือแถวกลางเราไม่มีตัวเลยครับ กาโล่ตามมาเกาใส่ราชาทะลึกโอเคยังไม่ตายนะ อะตอมิกก็โดนเหมือนกัน เฮ้ย จะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย เออฝั่งเขาไม่ได้ ulti อยู่นะครับ มา โซนิกเคาะไปลูกเคาะไปเบาๆ โอเค แล้วก็อะตอมิกปาดแถวกลางไปครับบับเก้าล้านสี่ไปหนึ่งที ปาดแถวบนต่อบับสิบสองล้าน damage นะครับจากนั้นไปฮะเกียร์โล passive พิเศษของราชาทะเลลึกเร่งนะครับมันเลยออกทันทีนะครับ สวยต่อยลูก เออโดนกระบองเหล็กเอาแล้วมันติดทางด้านของไม่ท็อปพิเศษอยู่มันจะเด้งมาเนี่ย เฮ้ยปิดอยู่ท่านผู้ชม แต่ปิดทางด้านของกาโลแทนเนี่ยมันไหลไปหาตัวอื่นเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมเวลาที่เราโจมตีเสร็จนะครับมันก็จะมีการเด้งขึ้นมานะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะน้อยเดียว นะครับโอ้โหเซ็งมากเลยว่ะ ไม่ไหลไปโดนตัวไม่ท้อไงมันไหลไปโดนตัวที่มันต้องติดไม่เอ่อต้องไม่ติดไม่ไม่ท้อนะครับมันถึงจะไหลไปได้ถ้าตัวไหนที่มันติดเนี่ยมันไม่ไหลไปนะ นี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย อืมแต่ว่าถ้ามันจะตัดปัญหาตัวนี้ออกไปก็คือ มันต้องเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวครับคือโอกาสมันต้องเป๊ะๆเลยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสในการออกเยอะมาก อันนี้ค่อนข้างหนักนะ ปิดทางด้านของกระบองเหล็กอะตอมิกไม่ได้นะครับ โอ้หนักเลยแหละ นี่ขนาดฝั่งเขาเนี่ยไม่มีตัวละคร ถึงจะมีทางด้านของเกียโรเนี่ยแต่ว่าทางด้านของราชาลึกมันก็สามารถปิดเชิงเทียนได้เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับ โอเคสะท้อนกลับไปครับฝั่งเขาตายอยู่นะไม่รู้ว่าที่ทำมาเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่าตอนนี้ก็ขอปาดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเหมือนกับว่ากระบองเหล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ป้องกันเหมือนกันนะ ต่อยไปครับฟาดไป โอเคเขาติดทางด้านของกัดก่อนพิเศษอยู่นะอะตอมิกโดนไหมท่านผู้ชมแต่ว่ากระบองเหล็กมันไม่โดนไง จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ปิดกระบองเหล็กสักทีกระบองเหล็กรัวมาก ไหลไปดิ ไหล ไม่ไหลฮะมันต้องเอาทางด้านของอะตอมิกให้ติดไม่ท้อก่อนนะมันจะไหลไปหาตัวอื่นน่ะ มันไม่ไหลไงตอนนี้ระเบิดไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้เนี่ยกัดก่อนพิเศษอะ โอ้โหแล้วเขาปาดมาเลยฮะบับ ปาดอีกหนึ่งครั้งได้เนี่ยเขาเก็บ stack รัวๆเหมือนกันนะ จิ้มมาฮะ อะตอมิกเราก็โดน โอ้กาโลเรียบร้อยไปเนี่ยโอ้โหราชาทะเลลึกตายแล้ว ปาดไปลูกจบไหม โอ้โหมันยังไม่ตายว่ะ มันเหลืออีกกี่ครั้งวะเนี่ยกระบองเหล็กเนี่ย กระบองเหล็กนี่ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ โจมตีไหมเรื่อยผู้ชมโจมตีมาอีกหนึ่งครั้ง ยังไหวอยู่เรายังติดไม่ท้ออยู่นะโอ้โหแต่ว่ารอบนี้น่าจะหายแล้วครับกาโลน่าจะเกาหายแล้วกาโลไปสี่เม็ดแล้วนะครับกับเม็ดม่วงมัน โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะผู้ชม สู้ไม่ได้เลยครับ <laughs> สู้ไม่ได้เลย อืมน่าจะต้องพลังที่แบบไม่ห่างกันมากเกินไปมั้ง นะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีมหนึ่ง ท่านผู้ชมจะลองไปลองกับพวกทีมที่มันเป็นทางด้านของเจ้าราชาทะเลลึกบ้างนะครับ โอเคกระบองเหล็กตาย แล้วไงต่อ แล้วก็ไม่ไหวอยู่ดีนะกาโร่มันชุดเดียวเราก็ตายแล้วเนี่ย เพราะว่าผมติดไม่ทอครบแล้วนะครับ โดนกาโร่คือเกาคือตายเลยนะ เรียบร้อยนะครับเอายังไม่ตายเว้ย ยังอยู่ได้อีกว่ะ กาโร่กาวเบาเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหแต่ว่าโดนโดรนของคิงนะครับย้ำจนตายก็เป็นว่าเราแพ้นะครับสู้ไม่ได้จริงท่านผู้ชม นะก็มันไม่ออกให้เลยนะครับกับทางด้านของกัดก่อนพิเศษนะครับไม่ติดตัวอื่นให้เลยนะครับไปติดตัวอื่นนะไปติดพวกเกลีกันชุบคิงนะครับไม่ไหวเลย เนี่ยโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ